คุณผู้ชมครับแต่ไหนแต่ไรมานะครับ สัตว์เนี่ยมันจะมีช่วงตื่นเช้าตื่นสายตื่นเที่ยงตื่นบ่ายนกบางตัวก็ไปตื่นตอนกลางคืนแต่หนอนเนี่ยเป็นสัตว์ที่ตื่นเช้ามาตลอด
อืม
จนวันนี้
นอนตื่นสายละ
หนอนตื่นสายแล้วเพราะว่ามันไปได้ยินคนจีนคุยกันว่า นกที่ตื่นเช้าจะได้กินหนอนก่อน หนอนมันก็เลยตื่นสายเพราะว่ากูจะได้ถูกรอดจากการกิน
อืม
อันนี้ก็เป็นมายาคติอันหนึ่งที่หนอนมันมองนก
อืม
ผมมองว่านกตื่นเร็วใช่ไหมกูนอนตื่นสายเลยจะได้ไม่เจอกัน
มายาคติตกลงคติพจน์กับมายาคตินะเนี่ย
ใช่อันนี้เป็นคติพจน์แต่ถ้ามายาคติก็จะเช่น
อ่า อ่า
หมอที่ใส่เสื้อสีขาวสะอาดมักจะเป็นคนดีเสมออันนี้เป็นมายาคติที่คิดไปเองเป็นแค่กึ่งๆวัฒกรรม
แสดงว่าคติพจน์เป็นเรื่องของปีเตอร์
ใช่
มายาคติเป็นเรื่องของเกียง
ของเกียงผมยอมผมยอมผมยอม แล้วมันยังไง
ฮะมันก็เป็นเรื่องของการตอบโต้ซึ่งกันและกันนะซึ่งผมคิดว่ามันก็น่าสนใจนะครับว่ามายาคติกับคติพจน์คืออะไร
ผม คือตอนนี้สินค้าต่างๆในการตลาดเนี่ย
อืม
มันจะมีวิธีการขายอย่างปีเตอร์คงทราบคือ
อืม
วันนั้นจะขายแปรงสีฟันขายมือถือขายเครื่องดื่ม
อืม
ฉันก็ต้องไปหามายาคติหรือคติพจน์มาแล้วก็โยนเข้าไปขายไป แพ็กเกจคู่กันแบงค์ private bank ก็อาจจะขายคติพจน์ที่ดูเป็นเจ้าสัวกับหลานดูดีอยู่ดี
อืม
สินค้าลงมาหน่อยอาจจะเป็นพวกอาหารการกินก็ขายมายาคติว่าเมื่อกินปลานี้แล้วสุขภาพจะดี
แมกนัม
แมกนัมนี่ก็เป็น
แมกนัม
แมกนัมนี่เป็นมายาคติ
มายาคติทีเดียวฟาดเข้าไปปั๊บเนี่ยเท่ากับขาย1 เดือนเท่ากับขาย1 ปีเลยนะนะ เราพูดแรงไปป่ะนะหน้าด้านมากเลยขึ้นจาก28เป็น40 บาท
โอ้มันดูเคี้ยวอ่ะ
เออ
แต่แมกนัมมันมีแมก
แล้ว เบลเยียมไงวะช็อกโกแลตมันการเดิมแหละทำไมมันเบลเยียมตรงไหนวะ
นัมมันกินมายาวนานมีมายาวนานแล้วทำไมอยู่คนไทยเพิ่งจะมาเห่อมัน
เออ เออ
ทันทีที่มันขึ้นราคาทันทีที่มันทำหนังโฆษณาแบบนึง
อืม
คนไทยก็เห่อมันหรอ
เพราะว่าแต่ก่อนผมคิดว่าปัญหาเนี่ยนะที่มันเกิดขึ้นมาอาจจะเป็นเฉพาะช่วงนะเพราะว่าแต่ก่อนลืมกินไอติมมานานแล้วหรือหันไปกินอย่างอื่นฉะนั้นไอ้แมกนัมมันเป็นยังไงวะ
มันขายมายาคติหรือเปล่าว่า
อืม
เมื่อคุณกินไอติมยี่ห้อนี้คุณสามารถจะกลับไปสู่วัยเยาว์หรือคุณอาจจะมี
ได้ผล
status ทางสังคมว่านี่คือไอติมแบรนด์เนมแต่มันก็มีมานานแล้ว
โอเค มายาคติเนี่ยเป็นเรื่องราวของการหลอกนะครับให้เกิดกระแสตัวหนึ่งให้คอน sumer หรือผู้บริโภคตามนะครับตอนนี้มันน่าดูว่าแมกนัมเนี่ยจะทำให้ยอดขายเป็นอย่างนี้ต่อไปได้แค่ไหนผมยกตัวอย่างมายาคติที่เด็ดกับแมกนัมอีกนะ
คืออะไรอาก้า
โรตีบัน
โรตีอ๋อโรตีอุ้ยโรตีบันมัน
โรตีบอยใช่ไหมโรตีบอย
โรตีบอลมันตกเป็นน้ำใช่ไหม
อ้าวแต่ว่าตอนนั้นมายาคติป่ะ ใช้กลิ่นล่อป่ะแล้วเข้าแถวกันตอแหลซะด้วย
แล้วคิสปี้ครีมล่ะ
ก็เหมือนกันละแม้กระทั่งรถไฟฟ้ามาหาเธอจ้างคนกรี๊ดในโรงหนังฮะ
อืม
มายาคติทั้งนั้นน่ะแต่ว่ามันก็ได้ผลนะแต่ทีนี้อยู่ที่ว่าเมื่อสร้างกระแสแล้วคุณสามารถจะทำให้กระแสนั้นต่อนะต่อ product ให้ยาวขึ้นนะเราเรียกตามศัพท์การตลาดว่า product life cycle
อ๋ออายุของสินค้า
เพราะ จะทำให้สินค้ามันยาวขึ้นได้เปล่าเพราะฉะนั้นคุณตอนนี้จุดพลุสำเร็จแล้วผมอยากจะเห็นว่าแมกนัมจะทำยังไงต่อเพราะฉะนั้นวิธีการต่อจากนี้เนี่ยแมกนัมจะต้องทำอะไรบ้าง จะต้องสร้างสีสันมากขึ้นเปล่าเมื่อทำให้ถึงกระแสสูงสุดแล้วต่อไปนี้แมกนัมจะทำอะไรอีกอะตอนนี้มีแค่2รสเองมีแค่อะไร plain กับรสอัลมอนด์ใช่ไหม
อืม
จะมีอะไรสตรอเบอรี่ไม่ได้สตรอเบอรี่ถ้าใส่ไปมันไม่ใช่ช็อกโกแลตเบลเยียมอีก
นี่แสดงว่าเราสองคนควรจะบอกน้องนกหรือพี่นกว่าไม่จริงหรอกที่นกตื่นเช้าก่อนได้กินหนอนก่อน เพราะว่าพี่นกตื่นสายๆก็ได้นะ
เดี๋ยวก่อนผิดแล้ว ใช่พี่นกตื่นสายได้กินไอติมแมกนัม
อืม